แย่แล้วงานนี้เมียเพื่อนตกใจรีบโทรหาสามีทันที
ค่ะ
นะคะที่เป็นตำรวจบอกว่า พี่คะคืนนี้ทหารหน่วยไหนคะบอกว่าจะมานอนกับหนูแทนพี่นะคะ ทำแทนหมดทุกอย่างไง
อ๋ออันนี้เมียตำรวจ
นะคะ
อันนี้ตกใจหรือดีใจคะเนี่ย
ดีใจ <laughs> ดีใจว่าสรุป
ออกแนวดีใจนะเนี่ยรีบโทรหาเลย
เธอออกแนวดีใจ ก็จริงๆแล้วคลิปนี้มันดังตอนที่คสช.ยึดอำนาจพอดีออกมาใหม่ๆแต่ว่าเราเกรงใจตอนนั้นแต่ตอนนี้เราขออภัยด้วยค่ะ
ออกมาใหม่ๆ ก็ซอฟๆแล้วก็แบบว่าเนาะแซวๆกันเออ
ค่ะน่ารักน่ารัก แต่ เอ๊ะอุ้ยดิฉันไม่ได้อ่ะจะโทรไปถามสักหน่อยก็ไม่ได้ของดิฉันเปลี่ยนไม่ได้นักข่าวจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก็ลำบากนะ
เออลำบากนะอืม
คนเดิมแล้วกัน
อ่ะคุณพี่คะเรามีสัมภาษณ์สุขภาพด้วยใช่ไหมอ๋อสัมภาษณ์
ใช่ไหมใช่น้อง
ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกค่ะ
ไลฟ์สไตล์การแต่งตัวเพราะใบเฟิร์นก็เป็นคนสวยนอกจากดูแลสุขภาพสวยแล้ว
ใช่ ก็ต้องรู้จักการแต่งตัวนะคะ
ข้างนอกก็ต้องสวยด้วยค่ะไปดูน้องกันค่ะว่าเป็นอย่างไรค่ะ
อืม ค่ะ
เฟิร์นเป็นคนที่ไม่ได้แต่งตัวตามแฟชั่นอะไรมาก แต่ว่าเฟิร์นคิดว่าเราจะไปที่ไหนมากกว่า แล้วเราไปที่นั่นการแต่งกายที่เหมาะสมกับที่ที่เราจะไปเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเลือกซื้อที่เราชอบมากกว่าอะไรที่เราชอบเราก็รู้สึกว่าเรา happy เวลาที่เราใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะแต่ส่วนใหญ่เลือกที่ตัวเองใส่อะไรแล้วรู้สึกว่าตัวเองมั่นใจมากกว่า แล้วก็ส่วนแฟชั่นอะไรเงี้ยก็ เฟิร์นไม่ได้ตามมากขนาดนั้นนะคะ
ค่ะ
ค่ะก็น้องใบเฟิร์นพุงไม่ใหญ่ค่ะ
อารมณ์เสียจะมาพูดเข้าเรื่องเราทำไมเราสาห์ลืมแล้ว
น้องบีมก็อ้วนคุณผู้ชมไม่ยอมทานซิวี่
พักไงพักก่อนพัก
นะหมดเวลาเลยหมดเวลาเลยนะคะ
หมดเวลาค่ะคุณพี่เบรกหน้า
ช่วงหน้าเราจะมาดูเรื่องของคุณหมอกันบ้างฉีดฟิลเลอร์
ค่ะ อืม
ที่จมูกด้วยมีปัญหาหรือเปล่าค่ะเรามาคุยกับนายแพทย์ รองศาสตราจารย์แพทย์หญิงรังสีมากันค่ะที่จะออกมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้กันค่ะ
ค่ะ
นับเป็นปรากฏการณ์ครั้งสำคัญที่บริษัท New KC Life Network จำกัด นำโดยนายฉัตรนันท์ภูธนวณิชประธานกรรมการ ได้รับความไว้วางใจจากบริษัท ยูฟู้ด อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด
สาเหตุที่บริษัทยูฟู้ดอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด ได้นำเอนไซม์ยูฟู้ดมาเซ็นสัญญากับ New KC Life เพราะเห็นว่าท่านประธานแล้วก็คณะทีมงานของบริษัท New KC Life นั้นมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล และผมเชื่อมั่นใน New KC Life เนื่องจากว่ามีสื่อที่เป็นตัวช่วยในการดำเนินธุรกิจครับ
นำโดยนายธนกร วัชระมงคล ประธานกรรมการ ได้ร่วมเซ็นสัญญามอบผลิตภัณฑ์ เอนไซม์ยูฟู้ดให้บริษัท New KC Life เป็นตัวแทนจำหน่ายในระบบเครือข่ายขายตรง ทั้งในและต่างประเทศ โดยใช้ช่องทางสื่อทีวีดาวเทียม หนังสือพิมพ์ และวิทยุ ส่งเสริมการตลาดแบบเต็มรูปแบบ คาดว่าจะทำยอดขายในสิ้นปีนี้ได้ไม่ต่ำกว่า 100 ล้านบาท
บริษัทนิวเคซีไลท์ขอขอบคุณท่านประธานบริษัทยูฟู้ดครับ ที่ให้เกียรติและให้ความมั่นใจบริษัทนิวเคซีไลท์เป็นผู้จัดจำหน่ายเอนไซม์ยูฟู้ดแต่เพียงผู้เดียวทั่วโลกนะครับ บริษัทนิวเคซีไลท์ขอสัญญาว่าจะนำสินค้าที่ดีมีคุณภาพ ไปสู่สมาชิกของเราและผู้ที่สนใจที่รักสุขภาพทั่วโลกครับเราบริษัทนิวเคซีไลท์ขอสัญญาครับ
งานนี้มีคุณกายไพลินให้เกียรติร่วมเป็นสักขีพยานในฐานะผู้วางแผนด้านสื่อประชาสัมพันธ์ต่างๆด้วย สนใจเป็นส่วนหนึ่งเพื่อดูแลสุขภาพและเสริมรายได้ควบคู่กันไปกับบริษัท New KC Life โทร 089 791 1999 087 042 8899
ค่ะ
ค่ะช่วงสุดท้ายของรายการผู้หญิงอยากสวยค่ะ
ผู้หญิงอยากสวยค่ะกบเกลือน
เออ
กบเกลือน
นิดนึงนะ
ช่วงสุดท้ายค่ะจุดท้าย
แบ๊วไงแบ๊ว
ไม่แบวนะ
ไม่แบ๊วใช่ไหมบ้า
เพี้ยนเพี้ยนอุ้ยขออภัยค่ะ แรงไปครับแรงไปแรงแรงแรง
อ่ะ เบรกนี้
ค่ะ
เมื่อกี้เราพูดไว้
มี ผลข้างเคียงของการฉีดฟิลเลอร์ที่สมุที่
ฟิลเลอร์ ที่จมูก
ดิฉันจะบอกว่าที่สมุดดูสิ
ที่จมูกค่ะคุณพี่
สัมภาษณ์นะคะ รองศาสตราจารย์แพทย์หญิงรังสิมาวณิชภักดีเดชาค่ะ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญและประชาสัมพันธ์ของสมาคมแพทย์ผิวหนังแห่งประเทศไทยค่ะ
ค่ะ
ที่จะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องฟิลเลอร์กันค่ะ
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยฟิลเลอร์ที่เราใช้และมีการรับรองจากอย.เนี่ยมีอยู่ตัวเดียวก็คือกลุ่มที่เป็นสารที่เราเรียกว่า hyaluronic acid เท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามีใครบอกว่าไปฉีดสารชนิดอื่นที่ไม่ได้เป็น hyaluronic acid อย่างเช่นไปฉีดคอลลาเจนหรืออะไรอย่างเงี้ยกลุ่มพวกนี้แสดงว่าไม่ได้ฉีดตัวที่ได้รับการรับรองจากองค์การอาหารและยาของประเทศไทยเลยค่ะ ตำแหน่งที่เราฉีดกันประจำนะคะก็ จะมีหว่างคิ้วคือฉีดทั่วใบหน้าตั้งแต่หว่างคิ้วแก้มร่องแก้มร่องน้ำตาริมฝีปากนะคะหลังๆเนี่ยพอสไตล์ของความนิยมรูปการปรับรูปหน้าแบบเกาหลีมากขึ้นเนี่ยเราพบว่าเรามีคนไข้ที่ต้องการฉีดเสริมจมูกกับฉีดเสริมคางมากขึ้นเพราะเห็นว่าเป็นวิธีที่ค่อนข้างง่ายแล้วก็ทำได้เร็วไม่มีการเจ็บบวมช้ำแล้วก็ไม่ต้องผ่าตัดนะคะก็เลยกลายเป็นที่นิยมขึ้นมามากนะคะ ดูลักษณะวิดีโอจากการฉีดฟิลเลอร์ โดยทั่วไปเนี่ยเวลาเราฉีดฟิลเลอร์เข้าไปเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ สมมุติถ้าเรามีร่องลึกหรือรอยอะไรอยู่ตรงไหนเนี่ยเราจะฉีดตัวฟิลเลอร์เข้าไปอยู่ทางด้านใต้ของรอยตรงนั้น หรือตรงบริเวณที่เราต้องการจะเสริม จนกระทั่งมันได้รูปทรงที่เรา พอใจนะคะ จนกระทั่งถ้าเป็นรอยย่นจนรอยย่นเนี่ยเต็มขึ้นมา จะขอกล่าวถึงผลข้างเคียงที่เราเจอกันบางทีเจอบ่อยๆได้นะคะ อันที่เจอได้บ่อยๆ ก็คืออาการแดงหลังจากการฉีดหรือบางทีบวมช้ำ เนื่องจากเวลาเราฉีดไปเนี่ยเราจิ้มเข็มลงไปบนหน้า ก็อาจจะมีการไปโดนเส้นเลือดบ้างทำให้เกิดการช้ำบริเวณแถวนั้นได้ แต่ผลข้างเคียงในลักษณะแบบนี้ไม่น่ากลัว เนื่องจากมันหายได้เองประมาณสัก 2 อาทิตย์อย่างมากรอยช้ำมันก็จะหายไปนะคะ แต่เราจะมีผลข้างเคียงบางอย่างที่เราเจอไม่บ่อย แต่เจอแล้วมักจะเป็นปัญหา อย่างเช่น ฉีดแล้วมันกลายเป็นก้อนๆ อย่างเงี้ยค่ะ คืออาจจะเกิดจากการฉีดฟิลเลอร์ผิดชนิด เอาฟิลเลอร์ชนิดที่ไม่เหมาะสมมาฉีดในตำแหน่งที่ไม่เหมาะสมนะคะ หรือบางทีเกิดการอักเสบติดเชื้อตามรอยบริเวณที่ฉีด อย่างคนไข้คนนี้เนี่ยไปฉีดร่องแก้มมาจะเห็นว่าขึ้นเป็นรอยนูนแดงตามร่องแก้มนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างที่คนไข้มารับการรักษาที่ศิริราชนะคะ ฉีดไปแล้วเนี่ยจะกลายเป็นอันนี้มีการไหลแล้วก็บวมเกิดการอักเสบติดเชื้อ อันนี้นี่เกิดหนองออกมาจากบริเวณตำแหน่งที่ฉีดนะคะ คือไปฉีดคางมาเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ย พอเราจะทำการรักษาเนี่ยกรีดลงไปก็จะกลายเป็นหนองอยู่ข้างใน พวกนี้เนี่ยจะเป็นการติดเชื้อซ้ำๆซากๆ อีกอย่างหนึ่งที่ต้องระวังที่เราเจอในคนไข้หลาย ๆ คนคือ ทุกวันนี้เนี่ยผลิตภัณฑ์ปลอมขายกันอย่างระบาดแล้วก็แพร่หลาย หรือหาซื้อได้ง่าย ๆ โดยไม่มีการควบคุม อย่างเช่น เข้าไปในอินเทอร์เน็ต แล้วบางทีก็ซื้อผลิตภัณฑ์ฟิลเลอร์มาฉีดเอง หรือแม้แต่เอาไปให้คนที่ไม่ได้เป็นแพทย์ฉีดอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นพวกนี้ก็ยิ่งทำให้เราเกิดความเสี่ยงและเกิดการอันตรายจากการแพ้ผลิตภัณฑ์นั้น หรือมีการใช้ผลิตภัณฑ์ที่ไม่ถูกต้อง และเกิดผลข้างเคียงในระยะยาวตามมาได้นะคะ เราสามารถที่จะตรวจสอบผลิตภัณฑ์ที่ใช้ฉีดเนี่ยได้จากเว็บไซต์ของอย.นะคะที่ให้อยู่ในนี้นะคะ เราจะมีการสามารถที่จะคีย์รายชื่อของผลิตภัณฑ์เนี่ยเข้าไป แล้วก็ดูว่าผลิตภัณฑ์อันนี้ได้รับการรับรองหรือเปล่านะคะ ประเด็นที่2ที่ควรจะต้องเตือนกันก็คือว่าคุณไปฉีดกับใครนะคะ ในเคสที่มีปัญหาเนี่ยบางส่วนไม่ได้ฉีดกับแพทย์ ทั้งเนื้อตายแล้วก็ทั้งตาบอดนะคะ ส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นฉีดจากบุคคลที่ไม่ได้เป็นแพทย์และไม่ได้ผ่านการฝึกอบรมอะไรใด ๆ ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนจะไปฉีดที่ไหนเนี่ยให้ตรวจให้แน่ใจว่าคนที่ฉีดให้เราเนี่ยเป็นหมอจริง เราสามารถตรวจรายชื่อแพทย์ที่ได้รับแพทยศาสตร์บัณฑิตได้เนี่ยจากเว็บไซต์ของแพทยสภานะคะ
ค่ะ
ค่ะ ไงสาวๆชอบฟิลเลอร์จมูกกัน
ก็ลำบากนะ
บางคนคุณพี่เห็นไหมคะในข่าวเขาเบี้ยวไม่พอคุณพี่เน่า
เบี้ยว มีเน่าด้วยใช่ไหม
อันนี้เจอกับตัวจริงเลยเพราะว่า
อืม
รู้จักกับ น้องอยู่คนหนึ่งพอดีพี่สาวเราเป็นเพื่อนกับเขา
อืม
ไปฟิลเลอร์แล้วดังเลยนะคะคลินิกเนี่ยปรากฏว่าตรงเนี้ยคุณพี่เน่าหมดเลย
แล้วทำยังไง
ก็คือเป็นแผลก็คือก็ต้องแบบว่าให้แผล
หาย
หายใช่แล้วเขาก็รักษา
ต้องผ่าจมูกออกมาเหรอ
ก็คือขูดออกแล้วก็ต้องรอให้แผลหายทำอะไรไม่ได้เลยแล้วก็เหมือนให้ยาเขาเรียกยาแก้อักเสบยาฆ่าเชื้อ
เหรอ ยี่ นะ
น่ากลัวมาก
นี่ ดิฉันพอแล้วบังเอิญว่าหม่อมไม่ให้มากับหม่อมพ่อเยอะหน่อย
อืม
อืมก็เลย
ไหนบิดซ้ายบิดขวาสิคะของจริงต้องบิดได้นะอ่า บิดได้หมุนได้อ่าของแท้ของแท้ของแท้
หมดค่ะหมดค่ะของแท้ค่ะของแท้ค่ะ ของจริงมันคงไม่เป็นอย่างนี้หรอกค่ะ
โอ้ยเขามีเดี๋ยวนี้เขามีแบบว่าหมุนได้ด้วย
พี่บอยเราช่วยลุ้นใหญ่เลยเอางี้
อุ๊ย
พี่เจนปิดจมูกพี่บอย
จับมาก จับมากแป้งหลุด อ่ะคุณพี่คะ
เออ
เราคุยกันเรื่องโสมเรื่องอะไรไปแล้วเราลืมสรรพคุณคุณสมบัติ
พลูคาวกันบ้างพลูคาวเป็นยอดฮิตของ
ใช่
ทุกๆภาคนะตอนนี้จริงๆแล้วทุกหลายประเทศนะเราเข้าใจว่าพลูคาวมีแต่ในเมืองไทยไม่ใช่เลยคุณ
อืม
ทั่วเอเชีย
ทั่วเอเชียค่ะเพราะว่า
ทั่ว AEC ทันสมัยหน่อย
เออ เนื่องจากว่าเขาเรียกภูมิอากาศภูมิประเทศจะคล้ายๆกัน
ฉันนึกว่าภู
เขาก็เลยเขาก็เลยโตได้
มิแพ้ฉันนี่ฉันกำลังขึ้นอยู่ <laughs> ตอนนี้
เขาก็เลยเติบโตเกิดขึ้นมาได้ค่ะอ่ะ
นะคะหลายประเทศด้วยกันค่ะอย่างที่บอกนะคะประเทศแรกค่ะประเทศจีนค่ะ
ค่ะ
การใช้พลูประเทศนี้ใช้พลูคาวในตำรับยาผงค่ะสำหรับรักษาโรคมะเร็งแล้วก็ยับยั้งเซลล์มะเร็งต่างๆนะคะ
อืม อืม
ร่วมกับการรักษาด้วยวิธีเคมีบำบัดและก็ รังสีรักษาน่าจะฉายรังสีนะค่ะแล้วก็
อืม ใช่ค่ะแล้วก็ค่ะ
รวมถึงรักษาอาการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะแก้การบวมน้ำขับปัสสาวะแก้อาการอักเสบนะคะเช่นปอดอักเสบ
ค่ะ อืม
หลอดลมอักเสบฝีอักเสบ
ค่ะ
อาการไอ บิดโรคบิดริดสีดวงทวารรวมทั้งใช้เป็นยาต้านเชื้อโรคชนิดต่างๆเช่นไข้หวัดใหญ่แล้วก็การติดเชื้อทางเดินหายใจพี่เจนต้องไปกินเพิ่ม
อืม ค่ะเพราะอะไรคะโรคบิด
หยุดมานานแล้ว
<laughs>
<laughs> นี่นะที่แค่โรคบิดไม่เอาที่สุย
ลิสีดู
ไม่เอาที่สีดวงทวารไปเลยล่ะคุณไหนๆก็จะกัดกันแล้วก็เอากันให้เต็มที่ไปเลย
นอกจากนั้นยังมีในประเทศเกาหลีค่ะใช้พลูคาวรักษาโรคความดันโลหิตสูงนะคะอาการเส้นเลือดแข็งตัวค่ะแล้วก็รวมทั้งมะเร็งด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะพลูคาวที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วก็อินเดียนะคะ
ค่ะ
ใช้เป็นยาลดไข้ค่ะขจัดสารพิษรักษาแผลในกระเพาะอาหารภูมิแพ้แล้วก็อาการอักเสบค่ะ
ค่ะอ๋อมีในประเทศไทยค่ะ
มาดูประเทศไทยกันบ้างค่ะ ค่ะจากข้อมูลของสถาบันวิจัยสมุนไพรนะคะกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขนะคะพบว่าปัจจุบันมีการจดสิทธิบัตรเกี่ยวกับประโยชน์ของพลูคาวต่อระบบภูมิคุ้มกันมากมายหลายฉบับด้วยกันนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะมาดูพลูคาวในส่วนของประเทศอินเดียแล้วก็ญี่ปุ่นกันบ้างบอกแล้วว่าไม่ได้มีเฉพาะในไทยจีนอินเดีย
ค่ะ อืม ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นค่ะใช้เป็นยาลดไข้ค่ะกำจัดสารพิษรักษาแผลในกระเพาะอาหารภูมิแพ้แล้วก็อาการอักเสบค่ะ
เกาหลี ค่ะอืม
ส่วนประเทศไทยเป็นยังไงค่ะ
ประเทศไทยใช้ในการรักษาโรคบิดนะคะโรคผิวหนังริดสีดวงกามโรคอูดมีเยอะแยะมากมายคุณพี่
เอามาดูทางด้านสรรพคุณทางด้านเภสัชวิทยาดีกว่านะคะโดยเฉพาะผลงานวิจัยมากมายค่ะทั้งในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เกี่ยวกับสรรพคุณทางเภสัชวิทยานะคะก็คือทางยานั่นเองนะคะโดยเฉพาะพลูคาวมีผลการทดลองที่มีผลลัพธ์
ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่ตรงกันดังต่อไปนี้ค่ะข้อที่1
ค่ะ
พลูคาวกับโรคภูมิคุ้มกัน
ใช่ค่ะ
ดิฉันภูมิแพ้อยู่เมื่อกี้นะ
เออ
<laughs> ค่ะ
ช่วยป้องกันนะคะ
ค่ะ ช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายโดยกระตุ้นการแบ่งเซลล์ของเซลล์เม็ดเลือดขาวให้ทำงานดีขึ้นนะคะจากข้อมูลวิจัย
อืม ค่ะ
สมุนไพรกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขค่ะได้ระบุไว้นะคะแล้วก็พลูคาวฤทธิ์ในการยับยั้งทำลายเซลล์มะเร็งก็มีหลายข้อด้วยกันนะคะสำหรับของไทย
ค่ะ
เสียดายเวลาหมดลงแล้ว
หมดอีกแล้ว
ค่ะแต่สำหรับพลูคาวก็มีคุณสมบัติแล้วก็มีผลงานวิจัยเป็นที่เรียบร้อยกันทั่วอาเซียนด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้พี่เจนและพี่บีมขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ขอลาไปก่อน